ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เทพไทผวาการเมืองเดือดนะครับปลุกขวาพิฆาตซ้ายคืนชีพก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของนะครับการหาเสียงนะครับของพรรคก้าวไกลด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทำให้นะครับหลายๆคนออกมาเคลื่อนไหวหลายๆคนไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับอย่างกับล่าสุดนี้นะครับรู้สึกว่านะครับอดีตสสนะครับคุณมงคลกิจนะครับสุขสินธนานนท์หรือนะครับที่เรารู้จักกันในเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับหรือเต้พระรามเจ็ดนะครับที่เรารู้จักกันปกติก็ไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาแต่เห็นว่าล่าสุดนี้นะครับไปมีการร้องเรียนนะครับที่นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องนี้ด้วยก็ต้องว่ากันไปนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้คำของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่วินิจฉัยออกมาแล้วแต่ว่าใครจะตีความไปทางไหนนะครับเพราะนะครับการตีความที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยนะครับแต่ละคนก็ตีความไม่เหมือนกันซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องออกมาแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราในฐานะประชาชนรับฟังข้อมูลต้องรับฟังข้อมูลอย่างมีสติอย่ามีอารมณ์ร่วมหรืออย่าไปนี่สุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับขอให้เก็บนะครับเอาไว้ตรงนั้นไปแล้วไปตัดสินกันในวันเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เลือกตั้งใหญ่นะครับเลือกตั้งสสเท่านั้นแต่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นอะไรท้องถิ่นเพราะวันนี้ถ้าเราอยากต้องต้องการนะครับเขาเรียกว่าปรับนะครับหรือเราต้องการให้การเมืองเปลี่ยนแปลงต้องไม่ใช่การเมืองเปลี่ยนแปลงใหญ่เปลี่ยนแปลงได้อย่างเดียวต้องการเมืองท้องถิ่นก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆการที่เราเรียนรู้หลายๆอย่างฟังข้อมูลหลายๆอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วยังมีสตินะครับเพื่อจะควบคุมทุกอย่างแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเราก็จะได้การเมืองที่ดีแล้วได้ประเทศที่ ที่ดีนะครับในสิ่งที่เราสามารถทำได้แต่การที่เราใช้อารมณ์นะครับในการที่ตัดสินทุกอย่างเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะพังไปสุดท้ายวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเกมการเมืองที่เขาเล่นก็ปล่อยให้เขาเล่นกันไปเกมการเมืองเขาเล่นกันไปเรามีหน้าที่ดูมีหน้าที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์พูดคุยนะครับในมุมมองของเราจำไว้นะครับว่าวันนี้ประชาชน ประชาชนถ้าออกมาตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ในมุมของประชาชนนะครับแล้วนะครับในมุมของตัวเองทำอยู่ใน มุมของตัวเองทำอยู่ในช่องของตัวเองทำอยู่ในพื้นที่ของตัวเองทำทุกอย่างพื้นที่ตัวเองแล้วแต่ละคนเนี่ยให้แต่ละคนเอ้ยคนนี้วิเคราะห์แบบนี้คนนี้วิเคราะห์แบบนี้คนนี้วิเคราะห์แบบนี้สุดท้ายแล้วนะครับมันจะตกผลึกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดวันนี้จำไว้เลยว่าเรามีจุดยืนยังไงเราทำจุดยืนยังไงขออย่างเดียวอย่าทำผิดกฎหมายเท่านั้นเองนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ผมก็พยายามที่จะนำเสนอ นะครับในมุมต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ในมุมที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นมุมที่ผมอยากจะนำเสนอผมต้องย้ำอย่างนี้นะครับผมทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำแต่ผมไม่ได้ทำในสิ่งที่ คนอื่นต้องการให้ผมทำแต่ผมต้องการในทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำโดยที่ในสิ่งที่ผมจะทำผมไม่ได้ผิดกฎหมายมีจุดยืนของผมแต่ผมไม่ได้ทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการให้ผมทำเพราะผมไม่ได้เกิดมาเพื่อทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการให้ผมทำแต่ผมเกิดมาเพื่อต้องการทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับเทพไทผวาการเมืองเดือดปลุกขวาพิฆาตซ้ายคืนชีพ สองกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเนี่ยนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าระวังขวาพิฆาตซ้ายคืนชีพนะครับทุกอย่างเป็นไปตามความคาดหมายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลเรื่องการแก้ไขมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทำให้มีการหยิบยกคำวินิจฉัยขึ้นมาขยายผลต่อทันทีคือ หนึ่ง การยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ให้ยุบพรรคก้าวไกลของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนายธีรยุทธ์สุวรรณเกต สอง การยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เพื่อให้ตรวจสอบความผิดด้านจริยธรรมร้ายแรงของ สี่สิบสี่ สสของพรรคก้าวไกลนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะและนายธีรยุทธ์สุวรรณเกตนายสนธิยาสวัสดี สาม การยื่นเรื่องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินคดีในข้อหาล้มล้างการปกครองเป็นกบฏของนายนะครับมงคลกิจสุขสินธรานนท์นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นโอกาสของนักร้องเรียนหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วทำให้ฝ่ายอนุรักษ์หรือกลุ่มต่อต้านการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ต้องการเล่นงานฝ่ายต้องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เรียกกันว่าฝ่ายก้าวไกลไม่ให้มีจุดยืนทางการเมืองโดยมีเป้าหมายคือการยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิ์ทางการเมืองแกนนำและสสของพรรคก้าวไกลตลอดชีวิตกวาดล้างทางการเมืองด้วยเงื่อนไขทางกฎหมายจึงทำให้นึกถึงการเมืองในอดีตที่มีการต่อสู้กันระหว่างชนชั้นปกครองกับขบวนการนักศึกษาประชาชนหรือที่เรียกว่าฝ่ายขวากับฝ่ายซ้ายจนมีการปลุกระดมเข็นฆ่าทำลายล้างกันถึงขั้นมีวาทกรรมที่ว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปหรือที่เรียกว่าขวาพิฆาตซ้าย ซึ่งการต่อสู้ทางการเมืองในตอนนั้นก็ไม่แตกต่างกันเพียงแต่ยุคสมัยแตกต่างกันไประหว่างยุคอนาล็อกกับยุคดิจิตอลในปัจจุบันแต่พื้นฐานความคิดยังคงเหมือนเดิมนะครับ พวกขวาสุดโต่งกับซ้ายสุดขั้วมีการต่อสู้ทางความคิดห้ำหั่นทางการเมืองเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของคุณเทพไทยเสนพงศ์ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับอาจจะต้องนะครับถ้าเมื่อก่อนนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่มีเรื่องของอ่าโลกดิจิตอลเข้ามาหรือโลกสื่อสารเข้ามาอะไรวะอาจจะมีการลงไปประท้วงกันแล้วอาจจะลงไปไปเขาเรียกว่า ปะทะกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ข้อมูลข่าวสารที่มันเกิดขึ้นมันทำให้หลายๆคนไม่จำเป็นจะต้องลงปะทะกันอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ เราเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาต่อสู้กันเอาความคิดต่างๆมาต่อสู้กันแต่คำว่าต่อสู้กันของผมไม่ได้บอกให้วันนี้ไปถกเถียงกันหรือปะทะกันหรืออะไรกันวันนี้นะครับให้ทุกคนนะครับใช้พื้นที่ของตัวเองนะครับใช้สื่อของตัวเองใช้พื้นที่ของตัวเองเพราะทุกคนสามารถช่อง สร้างช่องของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะครับ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่สามารถสร้างช่องของตัวเองได้แล้วสามารถแสดงความคิดเห็นนะครับแสดงความวิพากษ์วิจารณ์แสดงการวิเคราะห์ในมุมของตัวเองได้ แสดงจุดยืนของตัวเองได้ในมุมของตัวเองส่วนใครจะอยากจะเข้ามาฟังหรือไม่เข้ามาฟังนะครับสุดท้ายแล้วทุกคนจะเป็นผู้ตัดสินกันเองถ้าทุกคนทำแบบนี้คนที่จะต้องการต่อสู้แล้วทำแบบนี้ผมว่าเป็นการดีเพราะยังไงก็แล้วแต่ไม่เกิดการทะเลาะกัน ไม่เกิดการทะเลาะกันแต่เกิดการที่ทุกคนเอาแนวคิดของตัวเองเอาความคิดของตัวเองนะครับมานำเสนอ แล้วให้คนที่ฟังนะครับคนที่เข้ามาดูเนี่ยตัดสินใจกันเอาเองแต่ลองคิดดูว่าถ้าเกิดวันนี้ มาทะเลาะกันอ่ะโอเควันนี้เรามีความคิดเห็นแบบนี้เขามีความคิดเห็นแบบนี้แล้วเอามาโต้กันเอามาเถียงกันเอามาต่อกันเอามานั่งคุยผลสุดท้ายก็อาจจะเกิดอารมณ์ร่วมและสุดท้ายก็เกิดความรุนแรงที่เกิดขึ้นแต่ถ้าวันนี้ต่างคนต่างอยู่ในช่องของตัวเองต่างคนต่างอยู่ในช่องตัวเองแสดงความคิดเห็นของตัวเองอ่ะคนนี้นะครับแสดงความคิดเห็นเองแล้วเราสมมติเราเนี่ยไปฟังนะครับคนที่เห็นต่างจากเรามุมมองต่างจากเราอยู่คนละข้างกับเราอะไรกับเราเลยที่เราเรียกกันเนี่ยแต่เราเคารพความคิดเห็นของเขาเราเคารพในสิ่งที่เขาพูดเราเคารพในสิ่งที่เขาแสดงนะครับก็เรื่องของเขาเราก็จบเราไม่ต้องไปตอบโต้เราไม่ต้องไปโต้เถียงเราอยากจะพูดอะไรเราก็มาที่ช่องของเราเราก็พูดของเราไปอะไรของเราไปแสดงความคิดเห็นไปเสนอของเราไปอะไรของเราเราอยู่ในช่องของเราแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วประชาชนจะเป็นทั้งหมดผู้ฟังเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินเองแต่ถ้าถามว่าวันนี้เฮ้ยเราเข้าไปที่ช่องเขาสมมตินะครับโอ้ยเขาความคิดที่แตกต่างกับเราไม่เหมือนเราไม่ตรงกับเราไม่ไม่นี่เราคนละเรื่องกับเราเลยเนี่ยแล้วเราเข้าไปแล้วเราไปฟังเขาแล้วไปตอบโต้เขาไปเม้นด่าเขาไปเม้นด่าทอไปเม้นไม่เห็นด้วยไปเม้นอะไรอะไรพวกนี้สุดท้ายมันก็เกิดการทะเลาะกันแล้วสุดท้ายก็มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันนะครับหลายๆเรื่องบางคนก็เสียเงินบางคนก็ติดคุกอะไรไปเงี้ยผมบอกเลยครับว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะทำอย่างกับผมเองผมบอกเลยครับว่าวันนี้ ผมทำช่องขึ้นมาผมวิเคราะห์ในมุมมองของผมในสิ่งที่ผมอยากวิเคราะห์ผมอยากจะพูดในสิ่งที่ผมพูดผมพูดในแค่ในช่องของผมแต่ถามว่าหลายๆคนบอกเฮ้ยแสดงว่าวันนี้โอ้ไม่สนใจใครเลยนะครับเด็กคิดยังไงก็คิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยต้องไปฟังคนอื่นบ้างคนอื่นถามว่าผมฟังไหมผมฟังครับ ผมฟังแต่ทำไมผมต้องทำตามคนอื่นพูดทำไมผมต้องคิดตามที่คนอื่นพูดผมไปฟังว่าเขาพูดอะไรเขาคิดอะไรแล้วผมก็คิดอย่างเดียวว่านั่นคือความคิดของเขานั่นคือสิ่งที่เขาทำได้นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะครับส่วนผมจะคิดยังไงอันนี้เป็นเรื่องของผมจะให้ผมไปเชื่อเขาไปฟังเขาอันนี้คนละเรื่องกันแล้วนะครับผมก็ไม่ได้บอกให้คนที่มาฟังผมต้องเชื่อผมผมบอกแล้วว่าวันนี้สิ่งที่ผมวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในมุมของผมส่วนคนที่ฟังนะครับก็ต้องวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในมุมของคนที่ฟังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณไปฟังมาเลยครับแล้วคุณเป็นคนตัดสินใจเองผมถึงได้บอกว่าแต่วันนี้หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยผมกำลังปลุกระดมผมกำลังเสี้ยมผมกำลังไปทำให้คนเข้าใจผิดผมกำลังปั่นผมบอกเลยครับคุณกำลังดูถูกคนฟังนะครับ คุณกำลังดูถูกคนฟังนะครับ คนฟังเนี่ยเขามีวิจารณญาณของเขา เขามีสมองของเขา เขามีความคิดของเขานะครับ เขาไม่สามารถเขาไม่ให้ใครมาจูงจมูกเขาได้หรอกครับ เขาไม่ให้ใครมาปั่นเขาได้หรอกครับ เขาไม่ให้ใครมาเสี้ยมเขาได้หรอกครับ เขาฟังและเขามีเหตุผล เขามีวิจารณญาณ แต่วันนี้ถ้าคุณบอกว่าผมกำลังปั่นคน ผมกำลังเสี้ยมคน ผมกำลังล้างสมองคนอะไรคน แสดงว่าคุณกำลังดูถูกคนฟัง คุณกำลังดูถูกคนฟังว่าคนฟังไม่มีสมองเหรอครับ ไม่ใช่นะครับสำหรับผมผมบอกเลยครับว่าคนฟังทุกคนเขามี สติมีการคิดมีการไต่ตองของเขากันเอง ผมถึงได้บอกว่าแต่ละคนนะคุณไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยสิ่งนี้ ผิดหรือไม่ผิดถูกหรือไม่ถูกอันนั้นไปว่ากันศาลเป็นผู้ตัดสิน แต่การที่นำเสนอแนวคิดของคุณ ความคิดของคุณ วิธีการของคุณ อันนี้เป็นสิ่งที่สมคุณสมควรจะทำได้ และอยู่ในขอบเขตของกฎหมายที่คุณสามารถทำได้ อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ผมเองเข้าไปฟังช่องอื่น ๆ ที่เขามีการวิเคราะห์ที่แตกต่างจากผม แต่ถามว่าผมฟัง ผมไม่เคยไปเม้น ไม่เคยไปแสดงความคิดเห็นหรืออะไร เพราะผมถือว่านั่นคือความคิดของเขา แม้มันไม่ตรงกับผม แต่ก็ไม่ใช่ความคิดที่ผิดดิ และก็ไม่ใช่ความคิดที่ถูก มันเป็นความคิดของเขา ที่เขาอยากจะนำเสนอ ที่เขาอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ และที่เขาอยากจะวิเคราะห์ไม่เกี่ยวกับผม นะผมก็มีความคิดของผม เขาก็มีความคิดของผม ถ้าทุกคนเคารพความคิดซึ่งกันและกันแบบนี้ ทุกอย่างจบ และทุกอย่างจะไม่ทะเลาะกัน และสุดท้ายมันจะตกผนึก เพราะว่าคนที่ฟังเขามีสมองในการคิดและวิเคราะห์แยกแยะเอง เราไม่จำเป็นจะต้องไปโต้เถียงกันทะเลาะกัน อย่างกับผมเองเห็นป่ะว่าผมพยายามที่จะไม่คอมเมนต์ตอบอะไร นอกจากว่าแค่บางครั้งนะครับ นึกสนุกอยากจะกวนๆก็ไปเม้นซะหน่อยอะไรซะหน่อย เพื่ออะไรเพื่อให้กระตุ้นว่าเฮ้ยอ่า เอาง่ายๆสนุกสนุกอ่ะไม่แต่ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองนะครับ คนที่มาเม้นแล้วคนที่มาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมวิเคราะห์ ผมบอกเป็นความคิดของเขาไงครับ เพียงแค่วันนี้อย่าผิดกฎหมายเท่านั้นเองครับ มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ